สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่อุทยานสวรรค์นะครับ จังหวัด nakhonsawan ครับ ด้านหลังผมจะเป็นรูปปั้นมังกรครับ เป็นสถานที่ที่ผู้คนชอบมาถ่ายรูปครับ วันนี้เราก็จะมาพาท่านผู้ชมไปเที่ยวชมเกี่ยวกับกิจกรรมกลางคืนของวัยรุ่น nakhonsawan ที่สถานที่แห่งนี้นั่นเองนะครับ และผมไม่มีทางที่จะเดินไปคนเดียวแน่นอนครับ เขินครับ คนที่ขาดไม่ได้ คนที่คุณก็รู้ว่าใครครับ คนคนนั้นก็คือคุณจ๊อบบี้ครับ เป็นไงครับคุณจ๊อบบี้วันนี้
มาแบบ
ปกติคุณมาที่นี่บ่อยไหมครับ
มาก็ทุกวันเลยครับวิ่ง
โอ้มาทำอะไรครับ
วิ่งสิครับ
<laughs> วิ่งกี่โมงครับ
วิ่งหนอ ตั้งแต่หกโมงเย็นเลยครับ
อ้าวแล้วว่าถ่ายกลางคืนวันนี้คุณไม่วิ่งเหรอครับ
ถ้าวิ่ง กลางคืนจะวิ่งได้ไงครับผีดุครับ
อ๋อครับผมอย่าพูดไปครับ เดี๋ยวไม่มีคนกล้ามาครับ
อ่า
แล้วส่วนใหญ่วัยรุ่นที่นี่เขาทำอะไรกันครับคุณจ๊อบบี้
กีฬา เขาก็เล่นกีฬาต่างๆนะครับมีกีฬาก็บาสเกตบอลครับมีแบดมินตันอาจจะมีเตะฟุตบอลบ้างมีเต้นครับแอโรบิกแล้วก็มี
ผมเหมือนจะเห็นคนเล่นสเก็ตบอร์ด บี เอ็ม เอ็กซ์ อยู่นะครับ
เป็นกีฬา extreme นะครับ
อ๋อ แล้วเขาไปเล่นกันตรงไหนครับ
คือว่า เขาก็เล่นแถวๆนั้นแหละครับมีสนามแล้วก็มีเครื่องสำหรับเขาเรียกอะไรอะโลดโผนนะครับไว้สำหรับแบบตีลังกาผมเห็นกลิ้งกันตุกตักตุกตักเลยครับ
อ๋อ ครับผม ว่าคนเขากำลังฝึกอยู่
โอ้
อีกหน่อยก็จะเป็นแชมป์โลกก็แล้วครับนะครับ เราจะเสียเวลาเลยดีกว่า เราไปกันเลยดีกว่าครับ คุณเจ้าพี่
ไปไหนครับ
ไปดูเขาเล่นกันสิครับ โอ้โห เดี๋ยวต่อยเลย
ต่อยใคร
ต่อยมัน <laughs>
Now it was early on a weekday morning, and it seemed a sunny day was dawning, and we were down along the roadside strolling, 'cause at night we've been a rock and rolling, and oh, and the thunder rolled of a five point four V eight, and all I got to see was a little bit of me in the rear tailgate. Who the bill you rode up and you took my everything. Stole my pretty girl away on four wheels in a spin. You destroyed me when I two door fifty-three. I can't conceal, my story's real. 'Cause a girl left me for a coupe de ville.
ครับวันนี้ผมก็มาอยู่กับคุณหนึ่งครับแขกรับเชิญในรายการวันนี้ครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ก็พาคุณหนึ่งมาเที่ยวชมหนองสมบูรณ์ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับเห็นการแข่งขันกีฬาต่างๆครับ
รู้สึกมันดีครับ
<laughs> ตื่นเต้นครับโอ้มีมันกว่านี้ครับผมจะมาพาคุณมาดูสุดยอด
ลุ้นลุ้นลุ้น
บี เอ็ม เอ็กซ์ ที่หนองสมบูรณ์ครับ
บี เอ็ม เอ็กซ์ เลยเหรอครับ
ครับจะให้เขาโชว์สักหน่อยครับ
โอเค
สักสองสามท่าครับ
ไปถามกันดีกว่า
ครับสวัสดีครับพี่พี่ชื่ออะไรครับผม
ผมชื่อนายวสันต์ เสสัน
ครับพี่เล่นมากี่ปีครับ
เล่นมาประมาณเจ็ดปี
กีฬานี้นี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
อ่า บี เอ็ม เอ็กซ์แฟลตแลนด์ครับ
บี เอ็มเอ็กซ์ แข็งแรงจะเป็นการแบบยังไงบ้างครับ
อ่าเป็นการทรงตัวบนจักรยาน
อ๋อเล่นยากไหมครับ
ก็ค่อนข้างยากเพราะว่าการแข่งกีฬาประเภทนี้ก็ ใช้เกี่ยวกับพวกความคิดสร้างสรรค์
อ๋อ
แล้วก็ ความกล้าแสดงออกในการต่อท่าความคิดของเรา
ครับ
ปัจจุบันก็ตัวนี้ก็บรรจุกีฬาแห่งชาติแล้วก็เอเชียนบีชไปเรียบร้อย
อ๋อ ก็อยากให้พี่ฝากถึงคนที่สนใจกีฬาชนิดนี้
อ่าคนที่สนใจก็ ก็มันไม่จำเป็นต้องเป็นกีฬาชนิดนี้ก็ได้ครับ ขอให้เป็นกีฬาครับทำแล้วก็ทำ
ครับ
เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ออกกำลังกายครับ
ครับผม ครับ
ดีกว่าแบบนั่งนั่งนอนๆแล้วก็เล่นเกมครับอันนี้มันได้ประโยชน์มากกว่ากันเยอะครับ
ยังไงก็ขอบคุณพี่มากครับครับ ขอบคุณครับพี่ครับ
นะครับคุณหนึ่ง
ครับ ดู มันดูเยี่ยมมากเลยครับ
อยากจะเล่นบ้างไหมครับ
ไม่เอาเสียวไข่ครับ
เป็นไงกันบ้างครับที่เราพาทุกท่านมาดูการใช้ชีวิตของวัยรุ่น nakhonsawan ที่อุทยาน สวรรค์จังหวัด nakhonsawan แห่งนี้ครับยามค่ำคืนครับ จ๊อบบี้ มาปิดรายการกันครับ โอ้ฟิตจังเลย
อ่ากำลังติดลมการออกกำลังกายเลยครับ ก็เหนื่อยครับ
แต่ก็เดี๋ยวให้คุณจ๊อบบี้พักสักแป๊บนึงนะครับ ครับเป็นไงครับคุณจ๊อบบี้ สุดโหดสุดมันเลยครับ
การออกกำลังกาย ใช่ครับผม
โอ้ทั้งนักกีฬาบาสเกตบอลกล้ามโตๆหุ่นล่ำๆ
โอ้โหผมนี่ น้ำลายไหลเลยนะครับถุยไม่ใช่ครับผม
อีกนักบอลนี่สับขาหลอกกันแพรวๆเลยครับเป็นไง
โดนหลอกอย่างเดียวเลยผมเนี่ย
น่าเรียกตัวติดทีมชาติมากเลยครับฝากบอกคุณซิโก้นะครับ
เตะบอลไม่เตะที่สนามนี่ครับมาเตะอะไรข้างถนนรถชนอันตรายครับ
เนี่ยเมื่อกี้ผมไปดูโอ้โห street ไหนคุณบอกล้มกันเลยในลาดผมเห็นมีแต่คนเทพๆเขามาเล่นกัน
เขาพัฒนาแล้วครับผม
เราต้องสนับสนุนวัยรุ่นที่ออกกำลังกายสิครับ
ครับผม
ช่วยกันสนับสนุนให้กำลังใจเขาส่งเสริมยังไงครับ
ก็ยืนดูเขาทุกวันนี่แหละครับ อย่าถามอย่างนี้ครับ
สักวันเขาต้องมีกำลังใจครับต้องมีคนเห็นคุณค่าในตัวเขาครับ
ผมจะเห็นเขาแบบเปรียบเสมอ
แต่แนวก็อาจจะคิดว่าคุณชอบเขาอยู่ก็ได้นะครับไปแอบยืนมองเขาทุกวันเลย
ผมผมจะเห็นเขาเปรียบเสมือนเน็ตไอดอลเลยครับ
โอ้โหขนาดนั้นเลย
ผมนี่กด follow เขาตลอด
เห็นเขาขาวไม่หมวยนี่ไม่ได้เลยนะ
อันนั้นก็ดี
<laughs> ได้ข่าวว่าเมื่อกี้นี่นั่งจ้องแต่นักแบดมินตันอย่างเดียวเลยเนี่ย
ผมมองลีลาครับผมชอบ
ใช่เลยคุณ
คุณยายเลย
ครับว่างๆก็มาออกกำลังกายได้ครับถึงคุณอาจจะไม่มีเวลาว่างช่วงเย็นครับเลิกงานหรือเรียนไม่ทันครับ แต่กลางคืนอุทยานสวรรค์ก็ยังไม่ปิดครับ แต่แนะนำว่ามาช่วงหัวค่ำก็ดีครับเพราะดึกเกินไปอาจจะไม่มีคนครับและที่นี่มันมืดและอันตรายนะครับถ้าเกิดคิดจะมาวิ่งตอนสองทุ่มสามทุ่ม
ใช่ครับ
แล้วแต่คุณเลยครับถ้าคุณมั่นใจว่าคุณช่วยตัวเองได้ครับเพราะมันอันตรายครับ
อันตรายยังไงครับ
มันมืด ก็มันมืดไง
งูงูเยอะไหมครับ
มันมืด
มืดอย่างเดียวเลย
ใช่มันมืด
ใช้ไฟฉายเลยครับแต่ผมมีไฟฉายฮ่องกงอยู่นะครับ
ยังอยู่กับฮ่องกงก็นะ
ยังอยู่ครับเอามาวิ่งได้
โอ้โหมันอันตราย
ครับผมมาวิ่งตอนช่วงเย็นๆครับบรรยากาศแดดอ่อนๆหรือจะมาตั้งแต่บ่ายสามเลยก็ได้ครับร้อนๆพวกชอบเผาผลาญพลังงานครับ
แล้ววันไหนมาเจอคุณจ๊อบบี้ออกกำลังกายก็ทักได้นะครับ
แต่ไม่ค่อยเจอผมนะครับครับผมมาวิ่งตอนดึกครับ
ใช่เลย
เพราะผมมีไฟฉายครับ
คุณมาวิ่งตอนดึกหรือมาดักรอคนวิ่งตอนดึกครับอันตรายครับมิจฉาชีพเยอะครับครับสำหรับวันนี้เราก็
เดี๋ยวสักพึ่งสิเรา
อ้าว
มานั่งอยู่ตรงนี้ทั้งทีเราก็ต้อง present สถานที่เขาเรียกว่าอะไรแลนด์มาร์ค
อ๋อใช่ครับผมแลนด์มาร์ค nakhonsawan นี่คืออะไรครับ
มังกร nakhonsawan เนี่ยครับ
อยู่ตรงไหนครับมังกร nakhonsawan นะ
อยู่ที่อุทยาน nakhonsawan เนี่ยแหละครับอยู่ข้างหลังผมนี่เอง
ใช่เลยคือโอ้โหนี่เป็นแลนด์มาร์คของ nakhonsawan ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ดูงดงามสง่ามากเลยครับ
สำหรับวันนี้ก็ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ EP ที่สาม nakhonsawan Nightlife นะครับ อย่าลืมพวกเรา ติดตามพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คุณจะซูมหน้าผมไปไหนเนี่ย พอแล้วจบรายการแล้วครับ ผมจะไปวิ่งต่อแล้ว เราไปวิ่งกันเถอะ คุณเลิกถ่ายได้แล้วครับ ยังไม่เลิกถ่ายอีกนะครับ ปิดปิดปิดพอแล้ว
ก็วันนี้นะฮะก็มาพบกับผมนะฮะดรออฟนะในช่วงรู้ไปหมดนะฮะก็ วันนี้ครับผมมีแขกรับเชิญนะเป็นเพื่อนข้างบ้านเนี่ยเป็นเพื่อนรายการข้างบ้านนะอันนั้นตัวเลยครับ
ครับลุงหนึ่งมาแล้วนะครับผม
ลุงหนึ่งนะฮะลุงหนึ่งหรือลุงหนวดฮะ
ลุงหนึ่งลุงหนึ่ง ลุงหนวดในฉายาเขาเรียกลุงหนวด
ลุงหนวดใช่ไหมก็วันนี้นะฮะผมก็จะ มาพูดถึงเรื่องอุทยานสวรรค์เนี่ยอุทยานสวรรค์เนี่ยลุงหนวดรู้ไหมฮะมีชื่อหนึ่งชื่อว่าอะไรฮะ
อุทยานสวรรค์
อุทยานหนองสมบูรณ์ไหมฮะ หนองสมบูรณ์เนี่ยลุงหนึ่งนะฮะรู้ไหมฮะว่าหนองสมบูรณ์เนี่ยเขามีอีกชื่อหนึ่งก่อนที่จะเป็นหนองสมบูรณ์เนี่ยมีชื่อหนึ่งว่าอะไรรู้ไหม
<laughs> โอเค หนองคำพีชครับผม
ไม่ใช่ฮะ หนองสมบูรณ์ฮะหนองสมบูรณ์เขาเป็นเขาเป็นชื่อชื่อหนองที่แท้จริงแต่ทีนี้คนเขาเรียกเพี้ยนกันมาเป็นหนองสมบูรณ์ในปัจจุบันนี้ ครับก็หนองสมบูรณ์เนี่ยก็จะมีพื้นที่ถึงสามร้อยสิบสี่ไร่นะฮะโอ้
อืม
ถ้าเป็นนาข้าวนี่รวยกันไม่ไม่รู้ลืมเลยฮะ
อืม
หนองสมบูรณ์เนี่ยก็จะเป็นสถานที่ที่เป็นเอ่อที่พักผ่อนหย่อนใจก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะหรือว่าจะเป็นการมาออกกำลังกายเงี้ย
อ๋อ
ลุงหนวดเคยไปออกกำลังกายบ้างไหมฮะที่หนองสมบูรณ์
ไปบ่อยอ่ะ
ไปทำอะไรบ้างฮะ
เนี่ยก็ไป วิ่งฮะ
ไปวิ่งวิ่งไหวนะฮะเสียงอย่างนี้
ไหวไหวไหว
ไหวใช่ไหมฮะก็ก็จะมีคนมาเดินมาวิ่งมาขี่จักรยาน
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ผมเนี่ยเพิ่งเห็นเนี่ยมีเล่นสเก็ตบอร์ดกันด้วย
อ๋อมีสเก็ตบอร์ด
สเก็ตบอร์ดฮะลุงหนวดเล่นไหวไหมฮะหนุ่มๆเคยเล่นไหม
ไม่เคยฮะ
หนุ่มๆหนุ่มๆเล่นแต่สกูตเตอร์ที่เขาไถขานะฮะ
เออไถอย่างเดียวเลยนะ
ฮะ ฮะแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีชมรมลีลาศ
อ๋อ
อ่า
นี่เห็นบ่อย
อันนี้น่าจะเหมาะกับลุงหนวดนะฮะชมรมลีลาศ
โอ้
อุทยานสวรรค์เนี่ยก็จะมีคนไป ทุกเย็นนะฮะ แต่เห็นกันเต็มไปหมดเลยแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ก็มีกีฬาแปดสถาบันนะของราชภัฏภาคเหนือนะฮะ
โอ
ครับวันนี้ผมก็หมดช่วงเวลาของผมแล้วผมก็ลุงหนึ่งฮะก็ขอลาไปก่อนนะฮะ
้ ผ่าน
อ่ะไม่ <laughs> อันนี้อันอันนี้ของลุงหรือเปล่าฮะไม่ใช่ของผมนะฮะวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
ครับคุณจับบี้ว่าไงครับเมื่อกี้โดนปิดประตูหนองสมบูรณ์ออกไม่ได้ครับ
บอกแล้วนะครับว่าหนองสมบูรณ์ตอนกลางคืนเนี่ยมันอันตรายมาก คุณอาจจะไม่ใช่ผู้รอดชีวิต เช่นผมก็ได้นะครับ
ถ่ายอยู่ดีๆตำรวจปิดประตูแล้วกันครับ
โอ้ จะต้องปีนกำแพงที่มีความสูงประมาณไม่ต่ำกว่าสองเมตรนะครับ แถมมี ไฟแล้วก็ไม้ บันไดลิงเก่าๆอันหนึ่งนะข้ามผ่านจุดนั้นมาให้ได้สนุกจริงๆครับขาสั่นหมดเลยตอนนี้ยังไม่หายสั่นเลยแต่อย่ากลับหลังสี่ทุ่มเด็ดขาด มันอันตรายมากครับคุณอาจจะโดนขัง ที่หนองสมบูรณ์เช่นเดียวกับผมครับ
โดนขังทำไงครับคุณถ้าจะออกมา
ต้องปีนครับ
ประตูฝั่งไหนครับที่มีบันไดให้ฮะ
ประตูฝั่งซ้ายมือนะครับ ของด้านด้านด้านนี้ที่ว่าด้านหน้าด้านหลัง ด้านหลัง ตรงมังกรนะด้านประตูด้านซ้าย
ตำรวจใจร้ายมากครับ
ใช่ครับตำรวจ
โบกก็ไม่เห็น
ตำรวจ ขังเลย เพิ่งเคยเจอเหมือนกัน ตอนสี่ทุ่ม โดนขัง ในหนองสมบูรณ์ครับ
นะครับความท้าทายใหม่คุณเป็นกีฬา extreme
ผมได้ลองเล่น extreme นะ